โครงการการพัฒนาเครือข่ายสุขภาพและผู้สูงอายุในชุมชนเพื่อส่งเสริมการดูแลหญิงตั้งครรภ์และพัฒนาการเด็กไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดขอนแก่น มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุในชุมชนให้มีส่วนร่วมในด้านการดูแลหญิงตั้งครรภ์และส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยในชุมชน สอง เพื่อให้เด็กปฐมวัยในศูนย์เด็กเล็กในชุมชนได้รับการคัดกรองพัฒนาการและส่งเสริมให้มีพัฒนาการสมวัยด้านกายจิตสังคมอย่างเหมาะสมโดยใช้ศักยภาพเครือข่ายผู้สูงอายุในชุมชน สาม เพื่อให้เด็กปฐมวัยในชุมชนที่มีพัฒนาการไม่สมวัยได้รับการกระตุ้นแก้ไขและส่งต่ออย่างถูกต้องเหมาะสมให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีประสิทธิภาพต่อไป โครงการดังกล่าวมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ประชุมคณะกรรมการแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดขอนแก่นเพื่อชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานและคัดเลือกพื้นที่ดำเนินงานโครงการ สอง จัดประชุมพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานเด็กปฐมวัยในพื้นที่ที่คัดเลือกเพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานโครงการ สาม กำกับติดตามเยี่ยมเพื่อประเมินผลการดำเนินงานตามแผนงาน สี่ ประชุมสรุปผลการดำเนินงานและสะท้อนข้อมูลกลับให้ผู้บริหารและผู้เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อวางแผนแก้ไขปัญหาร่วมกันหรือขยายผลการดำเนินงาน จังหวัดขอนแก่นได้เลือกพื้นที่ดำเนินการและกลุ่มเป้าหมายสองแห่งคือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลบ้านฝางอำเภอบ้านฝางซึ่งมีเด็กปฐมวัยจำนวน ยี่สิบสาม คนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองเมืองพลอำเภอพลมีเด็กปฐมวัยจำนวน สามสิบ คนเครือข่ายในการดำเนินงานครั้งนี้คือ หนึ่ง ชมรมผู้สูงอายุอำเภอบ้านฝางและอำเภอพล สอง ภาคีเครือข่ายงานปฐมวัยได้แก่ครูเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานปฐมวัยในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สาม สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดขอนแก่น กิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาการเด็กครั้งนี้ประกอบด้วย การเล่านิทานซึ่งทำให้เด็กมีสมาธิในการตั้งใจฟังการละเล่นพื้นบ้านได้แก่งูกินหางขี่ม้าก้านกล้วยเสือล้อมวัวทำให้เด็กๆได้รับความสนุกสนานและยังได้ออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้ออีกด้วย
เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
ผลการดำเนินงานโครงการพบว่าเด็กปฐมวัยที่ศึกษาทั้งหมดมีจำนวน ห้าสิบสาม รายเป็นเพศหญิง ยี่สิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดเก้า เพศชาย ยี่สิบหก รายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้าจุดหนึ่ง ด้านความสัมพันธ์ของครอบครัวพบว่าร้อยละ ห้าสิบจุดเก้า ได้รับการเลี้ยงดูโดยพ่อแม่และปู่ย่าตายายร้อยละ สามสิบเก้าจุดหก ได้รับการเลี้ยงดูแลโดยพ่อและแม่และร้อยละ เก้าจุดห้า เป็นมารดาหรือบิดาเลี้ยงเดี่ยว ด้านภาวะโภชนาการพบว่าสูงดีสมส่วนจำนวน สี่สิบเจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบแปดจุดหก ผอมจำนวน สอง รายร้อยละ สามจุดแปด ค่อนข้างผอม หนึ่ง รายร้อยละ หนึ่งจุดเก้า เริ่มอ้วนจำนวน หนึ่ง รายร้อยละ หนึ่งจุดเก้า และอ้วน สอง รายร้อยละ สามจุดแปด ด้านพัฒนาการสมวัยมีผลการดำเนินงานดังนี้ก่อนดำเนินงานโครงการ หนึ่ง เด็กปฐมวัยในโครงการจำนวน ห้าสิบสาม รายได้รับการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็กจำนวน ห้าสิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง พบพัฒนาการสมวัยจำนวน สามสิบ รายคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดหก สาม พบเด็กที่สงสัยพัฒนาการล่าช้าจำนวน ยี่สิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่ หลังดำเนินงานโครงการพบว่า หนึ่ง เด็กปฐมวัยได้รับการตรวจคัดกรองพัฒนาการเด็กจำนวน ห้าสิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สอง เด็กที่สงสัยพัฒนาการล่าช้าจำนวน ยี่สิบสาม รายได้รับการติดตามและกระตุ้นภายใน สามสิบ วันจำนวน ยี่สิบสาม รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย สาม พบพัฒนาการสมวัยจำนวน สี่สิบหก รายคิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดเก้า สี่ เด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าจำนวน เจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ สามสิบจุดสี่สาม ได้รับการกระตุ้นด้วยเครื่องมือทีดาโฟไอหรือเครื่องมือมาตรฐานอื่นหรือส่งต่อจำนวน เจ็ด รายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมตามโครงการมีดังนี้ หนึ่ง เกิดแกนนำผู้สูงอายุในชุมชนอำเภอบ้านฝางและเทศบาลเมือง เมืองพล สอง เพิ่มช่องทางการส่งต่อเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าเช่น ไลน์กรุ๊ป สาม เปิดคลินิกกระตุ้นพัฒนาการเพิ่มในโรงพยาบาลขอนแก่นและโรงพยาบาลขอนแก่นสาขาสอง และ สี่ เพิ่มคุณภาพชีวิตแก่ผู้สูงอายุเนื่องจากมีกิจกรรมกลุ่ม ไม่หลงลืมไม่ซึมเศร้ากินข้าวแซ่บ การดำเนินงานต่อในอนาคต หนึ่ง คืนข้อมูลเป็นรายบุคคลให้แก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพื่อติดตามและวางแผนการเยี่ยมบ้านให้ทันเวลาและกำกับติดตามการกระตุ้นเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าให้ครบตามเกณฑ์ สอง พัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลเด็กโดยการใช้เครื่องมือกระตุ้นพัฒนาการเด็กล่าช้าในระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สาม สร้างความรอบรู้ในการดูแลเด็กให้แก่พ่อแม่ผู้ปกครองในคลินิกฝากครรภ์และคลินิกเด็กสุขภาพดีเพื่อเน้นย้ำเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจและกระตุ้นให้พ่อแม่ผู้ปกครองเห็นความสำคัญของการใช้คู่มือ สมาคมแม่บ้านสาธารณสุขสาขาจังหวัดขอนแก่น ขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขที่อนุมัติงบประมาณสนับสนุนกิจกรรมโครงการในครั้งนี้